ข่าวรอบดึกแมนยูประจำวันที่ เก้า มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงอยู่หรือว่าย้ายดอนนี่เปรยรอติดตามอนาคตในช่วงซัมเมอร์นี้ เดี๋ยวกันนี้จานบริจิตดอนนารุมาออกมายับถึงโอกาสในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ หากท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับฝั่งแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะนี้ โดยอนาคตของผู้รักษาประตูชาวอิตาลีรายนี้ คงไม่แน่นอนกับทางด้านของฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงภายหลังจากที่กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาที่เกิดขึ้น ซึ่งเปแอสเชกำลังพยายามครั้งสุดท้ายที่จะรักษาเขาไว้กับสโมสรด้วยข้อเสนอสุดท้าย พร้อมคำขาดว่าจะเอาหรือไม่เอา ซึ่งจุดสำคัญคือมีการลดค่าเหนื่อยของเขาด้วย โดยมีหลายสโมสรที่ตกเป็นข่าวเตรียมจะใช้โอกาสจากอนาคตที่ไม่แน่นอนของดอนนารุม่าในครั้งนี้ ซึ่งรวมไปถึงทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั่นเองนะ โดยตามการรายงานของเบรเคนะฮะ อดีตนายด่านเอซีมิลานก็ได้พูดถึงความเป็นไปได้บอกว่าจะย้ายไปเล่นในอังกฤษเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทีมชาติอิตาลีรายอื่นๆ และการเปิดเผยนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไม่สามารถจะหาข้อตกลงกับเปแอสเชในครั้งนี้ได้หลังจากที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครอง โดยเขาได้กล่าวบอกว่าสัญญาใหม่หรือว่าจะย้ายทีม เราจะรอดูกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นผมไม่รู้ตอนนี้ถึงเวลาที่จะสนุกกับฤดูกาลที่ค่อนข้างมหัศจรรย์ดีแล้ว ผมจะไปเที่ยวพักร้อนแล้วค่อยมาว่ากันใหม่นะ เป็นแต่ว่างานนี้เนี่ยผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ผีตั้งใจจะเอาดอนนารุม่าเนี่ยมาเสียบแทนที่โอดาน่าในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงผีขอคุยทีมงานโยเคเรสหลังอยากจะได้ร่วมทีมจริงๆนะเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะติดต่อทีมงานของวิกเตอร์โยเคเรสหลังต้องรับรู้สถานการณ์ล่าสุดของกองหน้าสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้ ซึ่งดาวเตะทางด้านของทางทีมชาติสวีเดนกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำของยุโรปหลังยิงไปแล้วมากถึง เก้าสิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม หนึ่งร้อยสอง นัดนับตั้งแต่ย้ายจากโคเวนทรีซิตี้มาเล่นในลีกโปรตุเกสเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสามโดยโยเคเรสเองทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างโดดเด่น โดยทำไปแล้วมากถึง สามสิบเก้า ประตู และก็อีก แปด แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสาม นัดในครั้งนี้ ล่าสุดนั้น ฟาบิชิโอ โรมาโน ให้สัมภาษณ์ผ่านกิฟมีสปอร์ต ในครั้งนี้เพิ่มเติมบอกว่า ทีมงานของโอลด์แทฟฟอร์ดได้ติดต่อมาเพื่อจะทำความเข้าใจ ถึงสถานการณ์ล่าสุดของกองหน้าชาวสวีดิชรายนี้ ว่ากำลังดำเนินการไปอย่างไรในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้เองมีการอ้างว่าการได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกน่าจะทำให้แมนยูเองนั้นสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงในครั้งนี้ได้ อย่างไรก็ตามทัพปีศาจแดงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวทำให้ข้อตกลงนั้นมีความซับซ้อนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวยังระบุเพิ่มเติมด้วยนะว่าแมนยูเองนั้นจะได้รับแจ้งข้อมูลทันที ถ้าหากว่าสถานการณ์ของโยเคเรสกับสโมสรอื่นมีความคืบหน้าในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะติดตามเดี๋ยวนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้โรนัลโดตอบอนาคตอยู่อัลนาเซอร์ต่อไปใช่หรือไม่เมื่องานนี้แฟนผีก็อยากจะมีรุ้นเหมือนกันนะฮะเมื่อคริสเตียโนโรนัลโดศูนย์หน้าคนดังตอบคำถามแบบชัดเจนแล้วว่าจะอยู่ค้าแข่งกับอัลนาเซอร์สโมสรซาอุดิอาระเบียต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งโรนัลโดเองนั้นกำลังจะหมดสัญญากับอัลนาเซอร์ในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ทำให้มีการคาดเดาถึงเรื่องของอนาคตของซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ไปต่างๆนานาแต่ว่าแหล่งข่าววงในให้ข้อมูลบอกว่าสโมสรต้นสังกัดในซาอุดิโปรลีกมั่นใจว่าจะตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโรนัลโดเองได้โพสต์ข้อความปริศนาที่ดูเหมือนว่าจะสื่อว่าอาจจะอำลาสโมสรที่ย้ายมาในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามมีการให้สัมภาษณ์ชัดเจนขึ้นหลังจากเกมที่โปรตุเกสดวลกับจุดโทษชนะกับสเปนคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่าอนาคตนั้นหรอไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอัลนาเซอร์นะใช่แล้วส่วนหน้าวัย สี่สิบ ปีรายนี้ก็ได้กล่าวทางนี้โรนัลโดเองทำหนึ่งประตูในรอบรองชนะเลิศและก็อีกหนึ่งประตูในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นประตูที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดและก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดให้นามทีมชาติโปรตุเกสยึดสถิตินะฮะดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในครั้งนี้ออกไปอีกครั้งในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้จะไม่กลับมาแมนยูเป็นครั้งที่สามนะครับพวกเราเชียร์อยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้สื่อเลี่ยนจะว่ายังไงเมื่อทางด้านของฝั่งข่าวนะครับตีข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นพิจารณาจะปล่อยฮอยลุนซบอินเตอร์มิลานยืมก่อนจะซื้อขาดจำนวน สี่สิบห้า ล้านยูโรนะเมื่องานนี้ทางด้านของสื่ออิตาลีตีข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาในการปล่อยกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ให้กับอินเตอร์มิลานด้วยสัญญายืมตัวพร้อมพ่วงออปชั่นซื้อขาดมูลค่ารวมแล้วราวประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรซึ่งแมนยูตกเป็นข่าวเตรียมที่จะปล่อยลาซุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กให้กับอินเตอร์มิลานด้วยสัญญายืมตัวพ่วงเงื่อนไขในการซื้อขาดมูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้านยูโรช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า หลังแข้งไว้เสียปีรายนี้ได้แสดงความสนใจอยากจะกลับไปค้าแข้งในศึกกัลโช่เซเรียอากันอีกครั้งโดยอนาคตของลาซุสฮอยลุนในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดยังคงไม่ชัดเจนเมื่อล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวบอกว่ากาเซต้าเดโรสปอร์ตบอกว่าแมนยูเองนั้นกำลังพิจารณาในการปล่อยกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กให้กับอินเตอร์มิลานด้วยสัญญายืมตัวพร้อมกับพ่วงออปชั่นในการซื้อขาดมูลค่าประมาณราว สี่สิบห้า ล้านยูโรโดยฮอยลุนในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเคยฝากผลงานน่าประทับใจไว้กับทางด้านของอาตาลันตาก่อนจะย้ายมาที่แมนยูเมื่อฤดูกาลก่อนและก็ยังคงที่จะเปิดใจ สำหรับการกลับไปค้าแข้งในศึกการโชว์เซเรียอากันอีกครั้งโดยการรายงานข่าวระบุนะว่าตัวแทนของฮอยลุนนั้นได้เจรจากับอินเตอร์ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาขณะที่ทางด้านของงูใหญ่นั้นก็ต้องการจะเสริมความลึกในแนวรุกโดยเฉพาะเมื่อทีมเตรียมจะสู้ศึกหลายรายการในฤดูกาลหน้าแม้ว่าการเจรจาจะคงอยู่ในขั้นต้นนะฮะแต่ว่าท่าทีของทั้งสองสโมสรและตัวนักเตะเองก็สอบแววว่าเดี๋ยวนี้อาจจะมีความคืบหน้าในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้ก็เป็นได้นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับล่าสุดฮอยลุนดูแล้วถ้าจะไปแล้วนะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงหรือจะไปเอเชียไหมเมื่อการนาโชอาจจะโยกซบลีกซาอุดิอาระเบียลุ้นร่วมงานกับอดีตแข้งแมนยูในครั้งนี้ก็เป็นได้เมื่ออัลนาเซอร์ล็อกเป้าในการคว้าตัวการนาโช หลังพลาดดิวหรือดิอาสและเตรียมที่จะดึงเขามาแทนที่มาเน่ด้วยซ้ำไปโดยทางด้านของอาริอันโดการ์นาโชปีกดาวรุ่งของฝั่งแมนยูเองนั้นกลายเป็นเป้าหมายใหม่ของทางด้านอาโมซอนอัลนาเซอร์แห่งซาอุดิอาระเบียหลังจากที่พลาดในการคว้าตัวหลุยส์ดิอาสจากทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลโดยตามการรายงานข่าวเดอะมิเรอร์ทีมดังจากซาอุดิอาระเบียต้องการจะเสริมแนวรุกหลังเตรียมที่จะปล่อยซาดิโอมาเน่พ้นทีมช่วงเสมอนี้และก็เล็งการ์นาโชเป็นตัวแทนโดยที่ดีลนี้อาจจะดึงดูดใจแข้งวัยสิบปีรายนี้เนื่องจากว่าจะได้เล่นร่วมกับฮีโร่ในวัยเด็กอย่างคริสเตียโนโรนัลโดที่เพิ่งจะยืนหยัดอยู่ว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหลังจบนัดชิงเนชั่นลีกในครั้งนี้การ์นาโชตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะอำลาทีมโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่มีปัญหากับกุนซือคนใหม่โดยที่โรเบนอาโมริมโดยเฉพาะหลังถูกที่ดรอปในเกมนัดชิงยูโรปาลีกที่พ่ายกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์แมนยูเองก็เคยปฏิเสธข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์จากนาโปลีเมื่อช่วงเดือนมกราคมมาแล้วและตั้งค่าตัวการ์นาโชไว้อยู่ที่ประมาณราว หกสิบ ล้านปอนด์ในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้แจ้งเกิดเต็มตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยลงเล่นไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ นัด ทำได้ ยี่สิบหก ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ้าป่าขอ ห้าสิบ ล้านปอนด์สาริกาหรือแผนในการล่าเอลังกาเติมเกมรุกโดยเดลี่เมลรายงานข่าวบอกว่านิวคาสเซิลกำลังเดินหน้าในการทาบทามแอนโทนีเอลังกาปีกความเร็วสูงของนอตติงแฮมฟอเรสต์เพื่อจะดึงตัวมาร่วมทีมช่วงตลาดนักเตะรอบนี้โดยแม้ว่าการพูดคุยจะยังคงอยู่ในขั้นเริ่มต้นแต่ว่าแหล่งข่าวเองก็ระบุนะว่านิวคาสเซิลจริงจังกับดีลนี้และก็เอลังกาก็คือหนึ่งในเป้าหมายในระยะยาวของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวที่ชื่นชอบฝีเท้าของเขามานานแล้วจริงๆแล้วสาริกาดงก็เคยพยายามจะคว้าตัวเอลังกาตั้งแต่วันสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ปีก่อนโดยที่เริ่มยื่นข้อเสนอให้อยู่ที่ประมาณราว สามสิบห้า ล้านปอนด์และแม้จะขยับราคาขึ้นไป แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจะปิดดีลได้สำหรับรอบนี้แล้วหากว่าเอลังกาแสดงท่าทีอยากจะย้ายฟอเรสต์คงจะเรียกค่าตัวไม่น้อยเพราะแข้งทีมชาติสวีเดนรายนี้ยังคงเหลือสัญญาอีกสามปีและก็ทำผลงานได้การได้ดีนะฮะยิงไปทั้งสิ้นหกประตูเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาคาดว่าค่าตัวน่าจะทำให้เจ้าป่าได้ยอมเปิดโต๊ะเจรจาจริงจังคือไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์เลยนะโดยดาวเตะวิชาเปรายนี้เล่นปีกขวาซึ่งตรงกับตำแหน่งที่นิวคาสเซิลต้องการพอดิบพอดีและจุดเด่นอีกอย่างคือเขาสามารถเล่นทุกตำแหน่งในแนวรุกตรงสเปคเอ็ดดี้ฮาวที่ต้องการนักเตะที่เล่นได้หลากหลายในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ